เลยเปิดแล้วอัด
ไม่ไม่ได้อัดไม่ได้ว่ะพี่
มาว่ะ
มือสวิงมือหนึ่งไปแช็คล่วงน้ำนี่หาให้
มาว่ะมาว่ะ อันนี้เหยื่ออะไรเนี่ย
ลูกกุ้ง
เฮ้ยลูกกุ้งนี้ก็ปลาม้าดิ
มีส่วนไม่รู้ปลากดหรือปลาม้าปลาม้าไม่น่าแรงนี้
ใช่
เฮ้ยแรงว่ะเอาว่ะ
ไอ้เหี้ยสวนมาอย่าสวนดิ
ค่อยๆค่อยๆ
เข้าล่างวะพี่
ค่อยๆค่อยๆ เอาว่ะ
มันวิ่งสวนเข้ามานี่
ย้อน
เอ้าเหี้ย
อัดเลยอัดเลยอัดเลยอัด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 
เป็นไรพี่มันเป็นไร
เบรกมัน
ระวังขาดระวังขาด
ไปเองเหรอ
อัดอัดอัด
ลีดด้วยพี่เสียงลีด
ไม่ไม่เบรกมันไม่ค่อยนั่น
ปล่อยลงแล้วอัดปล่อยลงแล้วอัดแล้วดึงปล่อยแล้วอัดแล้วดึงเลย
มันวิ่งสวนเข้ามาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ
หัวพี่ นั่นเลยนะ
มาแล้วมาแล้วดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงนี่ดึงนี่ดึงอีอุ้ยอู้ปลาม้า เย็ดแค่ตัวเลือกเลย โอ้
โอ้โห
ขาดพอดีเลย
โอ้โห
เย็ด
มันขาด
อุ้ย ปลาม้าปลาม้า โอ้
ตัวเดียวรู้เรื่อง
mission complete
รู้เรื่อง ตัวเบลอเลยอ่ะ
เอาไหนพี่ gripper
Mission กู complete แล้วกูเฝ้ามาเป็นเดือน
เฮียกูตัวเบลอเลยเฮีย สุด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 ไอ้สุดเลย size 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 เบ้อเร่อเลยอ่ะ